ผม
ครับพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับแขกหลอดสิมาแอ่วมาคุยหยังกับคุณนายแม่อีกเนาะบัดนี้ครับนี่
บ่ได้แอว
อิหยังล่ะ
บ่ได้แอว
อิหยังล่ะมาแอ่วคือหยัง
ฮะเอามามาเว้าถูกพวง
เอาป่วงๆ
ก็คือโอเลี้ยงเชียงเสียง
เครื่องเสียงของผู้ใดสาวน้อย หรือว่าเพชรลำเพลิน
อืม
เครื่องเสียงอิหยัง
หนักกว่านั้นจังกว่านั้นอีก
อิหยังล่ะ
ข้อจอ
โอ้คอจอ
อืม
เครื่องเครื่องเสียงคอจอเป็นหยังบัดนี้
ฮะ
เป็นหยังเครื่องเสียงคอจอ
พอดีมันมันขาดอยู่อยู่นิดนึง
อืม
คือได้มาดีเลย
อืม
แต่มี power ตัวหนึ่งแล้วก็ตู้เบสอีกสองตู้
อืม
สองลูก
โธ่เก่าเด้
อันเก่าก็ก็คืออยู่ แต่ว่าเราเอามาเสริม
บ่ อืมให้มันทรงพลังยิ่งขึ้นเนาะ
ส่งพลังเราก็เงียบยิ่งขึ้น
เออ
หนักแน่นดีกว่าเดิม
ตอนนี้คือว่าดีอยู่แต่ว่ามันเสียงมันยังบ่ดีปานใดเนาะคันมามาอีกจักสองชุดตัวที่ว่านี่มันสิสมบูรณ์เลยแม่นบ่ประมาณเท่าใดล่ะงบประมาณ
บ่เรื่องงบคืออูไปก่อน
บ่
คือความอย่างไรก็คือตู้ลูเบส
สองใบ
ปากยี่สิบเอ็ดสองใบ
โอ้
แล้วก็ power หนึ่งตัว
อืม
อ้าวบ่มี FC บ่
หืม
บ่มี FC บ่
เอฟซีเดี๋ยวนี้ฝนตกหมู่บ้านบ่ก็เลยไปหาคนเลยห่วงอยู่เอ็ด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 อยู่ไหม
หา FC หา
ว่า
FC คือเขาแหม
กบตัวน่ะมันแม่น
ฮะ
มันแม่นสิกบตัว APM
โอ้เอ็ดพงหาง
หา
เออ
หาหางบประมาณมาตัว
ยังไปแต่กบ
FC
เออ
โอ้ยบอกไงเนาะมันมันมันบ่ได้ออกจอหรือว่าบ่บ่ได้ไปถ่ายสมุนคือเพิ่นมัน มัน FC มันก็
เออ เนาะ
บ่เรียงฮู้จักอะผมไปเปิดงานวันเกิดของลูกชายของขวัญชัยอยู่ร้านไอ้เขียวเห็นไหมแม่ท
อืม
ี่เขาซื้อเห็นไหมนี่มาจากบ้านน้ำเขียว เขามาเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮา
อืม
ผู้หญิงผู้หนึ่งบ้านน้ำเขียวแล้วก็ผู้ชายโคราช
อืม
ที่แรกมันผมฝนตกมันบ่ผมต่อตู้อยู่ไม่ได้ไปถามขวัญชัย
อืม
พี่พี่พี่มีแขกเหรอผมว่าอย่างไรไหมครับ ผมบ่ใส่เสียเด้ผมบ่เฮ็ดงานหรอก
อืม
มีแขกเหรอบ่
อืม
เออขวัญชัยก็เลยทำท่าบอกจังซั่นจังซี่ มันจ้องละจ้องมันจำได้อะครับ
อืม
แนว FC คันคัน FC ตัวยงนี่แท้นี่
อืมขอนชัยใดขอนชัยร้าน
ขวัญชัยเซอร์วิสครับ
อันที่ว่าไปขายของอยู่ร้านเจ๊เขียวเก่าหั่นบ่
แม่นครับ ที่เพิ่นไปซื้อ้ซื้อซื้อ
โอ ซื้อร้าน
ซื้อเสียงต่อแล้วเพิ่นขายของ
ฟ้าใสฟ้าใสนั่นบ่โอ้เป็นหยังกับแขกหลอดนั่นน่ะ
แม่นครับ ไปเสี่ยวกันครับ
โอ้มีเสี่ยวเปิดร้านค้าบักใหญ่บ่
เสี่ยวกัน ไว้
เอ
น้องสาวกับคุณหมอไม่น่าพี่พีมินิมาร์ทร้านเขาซื้อซื้อร้านพีพีพีที
อ บ่ เออ แต่ก่อนสิเป็นร้านฟ้าใส
แม่น
บัดนี้เขาขายให้เลาเลาไปเฮ็ดกิจการอยู่หั้น
แม่น
โอ้ ต่อไปสิได้ไปอุดหนุนเสี่ยวแขกหลอด
รับบัตรสวัสดิการของรัฐบาล
คันเอาชื่อแขกหลอดไปแล้วได้ส่วนลดเลยแม่นบ่
นะ
คันเอาชื่อแขกหลอดไปแล้วได้ส่วนลดเลยแม่นบ่
หลอดไหนวะ
เอาร้านค้าร้านขายได้แหม
เพราะว่า ก็คือมีหยังเขาสิโทรมาไปเฮ็ดนั่นนี่นี่เรื่องนี้เรื่องเฮ็ดนาผมเฮ็ดนาให้พร้อมเดะ
โอ้อาๆๆ
อยู่ทางหลัง แล้วก็มีอะไรผมสิปรึกษากับหมู่ก็ แต่ว่า
โอ้แขกหลอดก็มีเสี่ยว
บางเที่ยคันคันเรื่องแบบว่าหนักๆแหน่นี่
อืม
ก็ก็สิบ่ค่อยเว้าแต่ว่าคันเรื่องใจเรื่องหยังสิเว้ากันอยู่
อืม เออ
ว่าคนใจเซอร์วิสนี่แก
อา
แขวแขวว่องเวลาเมามันก็สิคีบๆออก
แขกหลอดมีเสี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ยแม่นธรรมดาแขกหลอดมีเสี่ยวเด้โอ
เอาใส่แขว้ว่าใส่บ่ใส่แขว
แขกหลอดมีเสี่ยวอะ
เอ้ยมัน
มันหลายเหลี่ยม
ใส่ ใส่เขียวหมามันหาขี้ขี้มันขึ้นอยู่ ใส่อยู่แต่ว่าถ้าถึงเวลามัน
อืม
มันอีใส่เขียวท้องไหมโอ้ดินคือเหลี่ยมหมูเนาะ
ว้ายฟ้าสิฟ้าปากแล้วใส่แขว
สิไหว้เพิ่นจะไหว้
เออคันเว้าแน่ก็อ้าปากขึ้นก็สิฟ้าก็สิเหลี่ยมมาบโลดตัว
คนแฮ่งออกไปหาหาธงดู๋ๆเนาะ
บ้านนี้
เออ
อันตรายเด้อนี่
ลงทงบ่ได้ดอก
ลงธงบ่ได้เด้อนี่
อยากได้ตู้เบ็ด
ใส่แขวปลอมใส่แขวเหลี่ยมบ่ได้ลงทงบ่ได้
เอาสรุปสรุป
สรุปอยากได้ตู้เบ็ด
ตู้เบียดสองใบ
ปากที่เบ็ด
อืม
เออ
มันมันสิเป็นลูกหนักเลย
อืม
อันละเท่าไหร่250
อืม
ตู้ละ250บ่อันตู้ละ250ไปจัดมื้อนี้เลยไปสองตู้ก็ห้าร้อย
เอาว่าไปการไปงานดูว่าไปการไปงานเท่าไหร่เพื่อไม่มีส่ง FC ก็ว่า โอ้ยอยากซอยแขกหลอดเพื่อ FC ว่า
อัน 250 น่ะ
จังบ่ได้ร่วมตู้ตั้งแต่ดอก
เห็นแล้วเพราะว่าแขกหลอดเป็นคนแบบพัฒอ่าพัฒนาแบบชุมชนแบบมีชุมชนมีงานหยังก็แขกหลอดสิไปซอยเหลือแบบว่าสิเป็นน้ำบ่ว่าสิเป็นเครื่องเสียงบ่ว่าสิเป็นไฟ
ก็
เออ
ต่างๆนี่คือว่าแทนพอสงกรานต์ได้เลยครับนะครับ
เราเป็นคนของประชาชน
ประชาชนว่าง่ายๆเนาะครับเนาะเพื่อ
เออ
FC เพิ่นได้เห็นคลิปนี้
แทนพอแทนพอ
เพื่อ FC เพิ่นเห็นคลิปนี้เนาะเพิ่นอาจสิโอ้ยแขกหลอดนี่สุดยอดเอ้าอยากซอยจั่งซั้นจั่งซี้นะ
อืม แขกหลอดอยากได้ตัวนี้ เออ อยากได้มาใส่อะส่วนน่ะ
ประมาณเท่าใดงบประมาณประมาณเท่าใด
เออ ส่วนเฮ็ดงาน
ตั้งแต่ตั้งแต่ดอกเป่าอะ ผมก็ตีไว้ประมาณ9,000กว่าบาทเด้
บ่รวมเลยไหมสองดอกบ่รวมเลยสองดอกก็งบประมาณของแขกหลอดประมาณเท่าใดเผื่อมันมีคนเดียวซอยคนนั้นก็อยากซอยคนนี้ก็อยากซอยนี่แหม
ดอกนี้
หาเที่ยเขาจะซอยมาผู้ละ 5,000ผู้ละหมื่นไปจั่งซี้เนาะ
ประมาณประมาณ 40,000 40,000นี่คือได้ของมาอันบ่ต้องไปเฮ็ดหยังคือจบเลยบ่ 40,000 โอ้
แม่นก็คือรวม power รวมหยังคงสิพร้อมเลยจังซี้แหม
อาก็คือประมาณนี้ก็คือสิสมบูรณ์เลย
แม่น
อืมฟืนไฟนี่ก็ครบหมดแล้วคือเก่าแม่นบ่ฟืนไฟนี่ก็
ฟืนไฟก็ก็เพียบคือเก่า
เออขาดแต่ตอนนี้ขาดแต่เครื่องเสียงเนาะ
แม่น
เออเพราะว่าส่วนนี้ก็เป็นอ่าส่วนหนึ่งที่ว่าช่วยประชาชนครับพี่น้องครับ
เติม
บางครั้งก็คนใดมีเขาก็สิให้คนใดบ่มีก็ช่วยกันไปนะครับพี่น้องครับนี่ส่วนมากเราก็มีแต่ให้แขกหลอดคล้ายๆกับพ่อสงกรานต์นะครับ
หาเที่ยเพิ่นเหลือหาเที่ยเพิ่นเหลือโตนเนาะ
ครับผม
เออ
อืม
อืม
แม่นๆๆ
บางเที่ยผมผมบ่เว้าหลายเดะแล้วแล้วผมบ่บ่เว้าหลายแล้วผมบ่ได้อ้อนวอนผม
จั่งแรก ฝากคุณนายแม่ช่วยโปรโมตแหน่ครับอืม เออ
ผมบ่แม่นคนสิไปขอหรือว่าสิไปไป
อืม
ลักษณะแบบนี้แหม
บ่มักขอบ่มักขอคน
อืม อืม
แม่น
อืม
บ่ขอคนสิขอหมาติ
หวาย
เอาเพื่อว่ามี FC ใจดีเนาะแขกหลอดมันแม่นธรรมดาเด้ FC หลายเด้อแขกหลอดน่ะ
เออบ่ธรรมดาเด้
มาถ่ายแต่ละคลิปนี่หมายคนเบิ่งหลายหมื่นขึ้นหมื่นแต่คนฮัก
มือแต่ผู้ฮักเด้แขกหลอดเห็นว่าบ้าๆบอๆก็ได้
เออ
โอ้แกแกเลย
เสียอย่างเดียวคันใครไปขึ้นเวทีนี่โอ้ยสุดยอดเลย
แกเลยมาขอถ่ายรูปแม่อันพวกวังน้ำเขียว
อืม
คันไปขึ้นเวทีเนาะ
โคราชนะ
โอ้ย
ใส่แขวแล้วบัดนี้ใส่แขวแล้วบัดนี้
คนมันแม่นหน้าตาขี้ร้ายคนหล่อเด้แขกหลอดแม่นธรรมดาเด้อ
ก็สิเป็นเออก็ก็สิบ่ขี้ร้ายเด้ใส่แขวแต่งตัวดีๆแต่ง
เออ เพลงเพลงก็ร้องเพลงเสียงดีเด้นี่ร้องเพลงก็เสียงดีเด้นี่
เออบัดนี้ก็ แต่งตัวดีๆก็ทาครีมหน้าขาวซะจักหน่อย
ยัง กอสออยู่ท
น้ำร้อนลวกจักหน่อย
เออ
ง
เอาคุณแม่รับทราบแล้วเนาะคุณแม่เนาะเดี๋ยวคุณแม่จังเออซอย FC
เออเอาเอาเทียสู้เทียหมานนะเทียได้
ดันซอยอ่า
โชคหมานจักสามตัวหกตัวไปจังซั่น
อืม อืม อืม
อาเทีย
โอ้
บุญบารมี บุญบารมี
อืม
หวนหวนซื้อหาหนึ่งหนึ่งโอ้ยนายพญานาคให้มาแต่ว่าบ่บ่เข้าอะ
บ่เออ
เอาไปฝันได้ไหมฝันแล้วก็มาบอกแม่ตัว
มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้
หือ
บ่มีบ่มีธุระไปไสบ่มื้อนี้
ไป
เฮ็ดหยัง
สิไปเบิ่งป่าแล้วสิไปเอา
อัน
รถ
อันที่ว่าสิไปเบิ่งปานสิไปตอนไหนเพื่อจะเฮ็ดคลิปหั้นนะ
แล้วว่าท่านเห็นอยู่นี่
ผมจังบ่ได้เห็นอยู่ อืมคือเห็นอยู่ในอยู่หลังเรือนน่ะผืนหนึ่งน่ะ
มันคนละอันอันนั้นแหห่างแหใหญ่เกินอันแหผมตุกอยู่ซุมื้อสงสัย
อืม
พี่หมุยเอาไป
อืม
ผมยังไม่ไปถามมันเลย
ว่าเออ
ให้เขาไปใส่แล้วก็บ่จักเมียนบ่จักมัดบ่จักเก็บ
อืม
เอาไปไป
ใช่แล้วครับ
อืม
ก็คือสำหรับคันมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะมามามอบให้ก็สิเป็นหยังบุญคุณอย่างสูงเดะ
อืม
เอาเอื้อไว้เอื้อไว้
แล้วเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
อืม
บ่ธรรมดาดอกอืม
สิขอบคุณเป็นอย่างของ
แม่น
เอ้าคัน FC ซอยมากอะคันมันขาดเหลือเท่าใดแต่คุณนายแม่ก็สิซอยดอก
แม่น
คันสิให้ผมไป
เพราะว่า ถ้าทำเพื่อประอ่าอันนี้นะประชาชนอย่างงี้นะคุณแม่สนับสนุนอยู่แล้ว
แม่นแม่น
คันสิให้ผมไปยุ่ง
ครับ
เป็นแต่เหลือตน
ไปไปถามกับหนุ่มโจจั่งซี้แหมแม่บางเที่ยนี่ไปไปมองเบิ่งนี่จักอันไหนเป็นอันใดจักอิหยังส่วนยุ่งยาก
อืม อืม อืม
เราก็บ่อยากไปพูด
มันหลายหลายอย่างจั่งซี้แหม
อืมอืมแม่น
เราบ่อยากไปพูดแม่นบ่
แม่น
อา
แล้ว
เอา
แล้วก็
ก็สิมีข้ออ้างอิงอีก
แม่นแล้วก็ลูกน้องกับ
นู่นนี่นั่น
บุคลากรอิหยังมัน
อืม
โอ้ย
เอาแต่ส่วนของเรานี่มันมามันจั่งค่อย
เป็นตากุอืมแม่น
บ่ได้ปวดหัว
อืม
แม่น
เอาๆ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ปึกเอาคลิปปิดคลิปให้แหน่
เอาโอเค
หือ
อืม
คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ของจริง
คลิปหน้าจั่งหาแนวใหม่มาเว้า
คลิปหน้าหาแนวใหม่มาเว้าเว้าน่วมหัวม่วนกับพี่กับน้อง
อืม อืม มาหา
บ่ไร้สาระ
มาหาคุณแม่บ่อยๆแหน่คุณแม่ว่าน่ะ
ของจริง
เออ
อืมเวลาแวะมาก็มาหาคุณนายแม่บ่อยๆแหน่
ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งแล้วอะให้คอมเมนต์
อยากได้หยัง อยากได้หยังก็ก็มาหาแต่ว่าให้เฮ็ดดีทำดี
อืม
คิดดีทำดีทำส่วนรวมเพื่อประชาชนเพื่อพี่น้อง
ครับ
คุณแม่บ่ได้ว่าอย่าไปทำสิ่งที่มันบ่ดีเสียหาย
อืม
เอาสิ่งที่มันดี
ครับผม
เออ ไปแล้วบอกกลับแล้วบ่สร้าง
อา อาโอเคครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับ จวดๆครับพี่น้อง